สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอ้อมพาแซ่บมีเมนูตำขนมเส้นใส่ปีกปลาหมึก แล้วก็ผักหลายอย่างหลายแนวเลย มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเด้อจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันกับสาวอ้อมจ้า โอ้ยเมนูนี่นี่เมนูมักสาวอ้อมเลยเด้จ้า เมนูตำๆยำๆนี่เนาะ มาจ้า นี่จ้า ขนมเส้นพันเลยเนาะ นัวปลาแดกคักจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแห้งจ้านัวคัก สะอ้อมอิ่มแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า